โอมชานติ
Om Shanti.
วันนี้วัน ที่ยี่สิบหก
Today is twenty-sixth
เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้
and we shall listen to the essence Murli.
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่
Essence
แสนหวาน
Sweet children,
ลูกนั้นอยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำ
you are spiritual pilgrimage.
ลูกไม่ต้องกลับไปสู่
You don't have to return to this land of death.
แผ่นดินแห่ง ความตาย เป้า หมายของ
The aim of the
ลูกก็คือการเปลี่ยนจาก มนุษย์ให้เป็นเทพ
human beings into deities,
แล้วก็ยังทำคน อื่นให้เป็นสิ่งเหล่านั้นด้วย
also make others deities.
คำถามของเมรีใน วันนี้
Today's Murli is,
อะไร คือสัญลักษณ์
what are the signs of those who become sixteenth celestial bodies full?
ของผู้ที่ จะมาเป็นผู้ที่สิบหก องศาสมบูรณ์เต็ม คำตอบข้อที่หนึ่ง พวกเขาจะเติมอาภรณ์ของเขาเองด้วยอัญมณีแห่งความรู้อย่างดีมากๆ แล้วก็ยังเติมอาภรณ์ให้กับคนอื่นด้วย พวกเขาบริจาคอัญมณีแห่งความรู้
Make the jewels of knowledge and also
แล้วยกระดับสถานะของเขาจุดที่
status. Second,
สองพวกเขาเป็นมหาวีระที่แข็งแรง
they are strong Maya
มายาไม่สามารถเขย่าพวกเขาได้แม้แต่เพียงน้อยนิด
shake continue to move
พวกเขานั้นจะเคลื่อนไหวไปอย่างต่อเนื่อง
and unshaken
ในขณะที่อยู่อย่างสม่ำเสมอและไม่สั่นคลอนจากตอนต้นถึงตอนจบ
beginning Second
คำถามที่สอง อะไรคือหนทางที่
what is the way to become
จะมาเป็นอิสระจากบาป และมาเป็นดวงวิญญาณบุญ
What is
อะไรคือหนทางที่จะเป็นอิสระจากบาปและมาเป็นดวงวิญญาณบุญ
also?
คำตอบ
Answer,
บอกพ่อถึงเรื่องราว
story
ชาติเกิดสุดท้ายของลูกแล้วเอาคำแนะนำจากท่าน พร้อมกับสิ่งนั้นแล้วให้จดจำพ่อแล้วก็ยังบริจาคอัญมณีแห่งความรู้
Together with that, remember the jewels of
อย่างต่อเนื่องเรื่อยแล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นดวงวิญญาณบุญได้ ดังนั้นบาบาให้วิธีการกับเรา
gives us a way to be a complete
ที่เรานั้นจะมาเป็นดวงญาณบุญ
Tell everything the truth
นะคะ ได้ตลอดเวลาโดยอาการเอาคำแนะนำจากท่านสาระของคุณธรรมในวันนี้
way. Essence today's first point,
จุดแรกจงให้การบริจาคชีวิตกับมนุษย์
means
ในหนทางเดียวกันกับที่พ่อทำจงเอาการบริจาคจากพ่ออันไม่มีขีดจำกัดแล้วบริจาคให้กับคนอื่นๆแน่นอนจงมาเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่
Second point,
จุดที่สองจงมาเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเอง แล้วตัดหัวของราวันออกไป
Second point,
จุดที่สองจงมาเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองแล้วก็ตัดหัวของราวันออกไป
become
จงมาเป็นคนผู้ที่วางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดและละเลิกกิเลส พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงเต็มไปด้วยพลังตลอดเวลา
and healthy
และมีสุขภาพดีโดยการรับประทานผลทันทีและก็ผลสดๆของยุคบรรจบพบกันซ้ำขอให้ลูกนั้นจงมาเป็น
healthy.
ผู้ที่เต็มไปด้วยพลังตลอดเวลาและมีสุขภาพดีโดยการรับประทานผลทันทีและผลสดๆของยุคบรรจบพบกัน เป็นคุณสมบัติพิเศษของยุคบรรจบพบกันที่ลูกจะได้รับพันพันล้านในการตอบแทนต่อหนึ่งแล้วลูกก็ยังได้รับผลทันที
It is the speciality
เพราะคุณสมบัติพิเศษของยุคบรรจบพบกันลูกได้รับ
that you receive multi-millions in return,
เป็นพันพันล้านตอบแทน
and you also receive instant fruit.
ชั่วขณะนั้นที่ลูกทำงานรับใช้ลูกได้รับผลของความสุขในทันที ผู้ที่รับประทานผลทันทีนั่นก็คือผู้ที่
Those who
รับประทานผลสดๆจะเต็มไปด้วยพลังและมีสุขภาพดี
no
ไม่มีความอ่อนแอสามารถเข้ามาหาพวกเขาได้
come when you
ความอ่อนแอเข้ามาเมื่อลูกนั้นประมาทและนอนหลับอยู่ในการนอนหลับของกุมภกรรณา
remain alert,
ให้คงอยู่อย่างตื่นตัว
all the powers
แล้วพลังทั้งหมดก็จะอยู่กับลูกแล้วลูกก็จะมาเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีได้ตลอดเวลา
Today's slogan is
คติพจน์ในวันนี้จงทำตามพ่อบรามาและเก็บคุณธรรมจาก
everyone.
ทุกคน ซ้ำจงทำตามพ่อบรามาและเก็บคุณธรรมจากทุกคนอื่นๆอัตถะโอมชานติ
Om Shanti.